นี่นะคะอุปกรณ์
ใช้กระดาษหน่อย
เมื่อ วุ่นวายมากเลย
Thank you เมื่อ
เมื่อคนป่วยต้องมาสอน
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
เขา เขาไปต่อราคามาจริงๆมันแท่งละเกือบร้อย
ถ้าเราเกือบร้อย
แท่งละเกือบร้อย
เกือบร้อยได้กี่บาท
ซื้อในราคาแท่งละ
เดี๋ยว
ต่อยังไงซื้อเยอะเขาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วเขาว่าเอออันนี้แท่งละกี่บาทคะเออ โจทย์
แหม
จริงๆเขาก็รู้ราคาแท่งแล้ว
หลักการออกแบบนะคะ ก็จะมี ห้า ประการด้วยกันก็คือ ก็จะเป็นเอกภาพใช่ไหมเอกภาพก็คือหนึ่งเดียวคำว่าเอกก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นมีการวางซ้อนกันอ่ะเช่นรูปนี้อ่ะมีการวางซ้อนกัน มีการวางสัมผัสกันใช่ไหมคะอ่ะซ้อนก็จะเป็นสองใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าธรรมชาติไม่เท่ากันว่าไม่สมดุลนั่นเองแล้วต่อไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดเด่นใช่ไหมคะจุดเด่นคืออะไรการสร้างจุดเด่นใช่ไหมอ่ะอันนี้เห็นอะไรอะไรเด่นในนี้ อุ้ยเสื้อชมพูใช่ไหมคะอันนี้เขาก็จะเป็นจุดเด่นของภาพเนาะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างจุดเด่นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการสร้างความกลมกลืนกลมกลืนยังไงก็จะคล้ายกันใช่ไหมคะก็จะมีด้วยเส้นด้วยรูปร่างแสงเงาแล้วก็สีสีก็คือจะเป็นตัวเดียวกันก็จะเป็นความกลมกลืนอ่ะคุณว่าคิดว่ายังไงอันนี้มันกลมกลืนยังไง วนเหมือนกันอันนี้คือใช่ไหมวนเหมือนกันมีอะไรไหม
แต่งเป็นผู้มีสิทธิ์
เอ่อฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปเนาะ เซฟป่วยค่ะ ก็เลยถ่ายไว้ได้แค่นี้จริงๆ ถ่ายไม่ไหว เฮก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงไม่ไหวแล้ว